สวัสดีอีกครั้งนะครับก็มาต่อกันที่ episode สองของ Artificial Intelligence กับ Biological Intelligence ครับ ใครยังไม่ได้ดูบทที่แล้วก็แนะนำให้กลับไปดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าบทที่แล้วเนี่ยเราได้ปูพื้นเกี่ยวกับเรื่อง Intelligence นะครับ แล้วก็ได้พูดถึง Machine Learning ประเภทต่างๆนะครับ แล้วก็เทคนิคของ Machine Learning ก่อนก่อนยุคสมัยของ Deep Learning จะมาถึงนะครับ Recap เล็กน้อยนะครับ ก็คือว่า Machine Learning ก็จะมี Supervised Learning มี Unsupervised Learning ก็มี Reinforcement Learning นะครับ แล้วก็เราก็ลงมาลึกถึงว่า ลมใหญ่ที่สุดก็คือ Artificial Intelligence แบบที่เรียนรู้จากข้อมูลได้ก็คือ Machine Learning ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Deep Learning นะครับ เราได้พูดถึงเรื่องของ Machine Learning ในการใช้ Tabular Data ในการ solve หา weight นะครับ แล้วก็ทำ prediction นะครับ ในที่นี้ก็เป็นตัวอย่างของ classification problem นะครับ Deep Supervised Learning คืออะไรนะครับ หลักการก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเราสามารถหา feature ในของทุกอย่างคงจะดีนะครับ แต่ว่าของบางอย่างเนี่ยมันจะหา feature ยังไงดี อย่างเช่นภาพ chest X-ray ภาพเอ็กซเรย์ปอดอย่างนี้นะครับ อะไรคือ feature นะ ความเร็วอะไรเนี่ยมันจะดูยังไงนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเรา zoom in เข้าไปนะครับ ภาพทุกภาพเนี่ยมันก็คือเป็นตัวเลขแหละครับ ถ้าซูมเข้าไปจนพิกเซลมันแตกอย่างเงี้ยหนึ่ง area ที่มันเป็นสีขาวสีดำเนี่ยแท้จริงแล้วก็คือเป็นค่าตัวเลขที่ค่าสูงค่าต่ำเท่านั้นเองนะครับจริงๆตัวไอ้พวกภาพพวกนี้ภาพดิจิตอลพวกนี้จริงๆก็ไม่ต่างอะไรกับเป็น ข้อมูลตัวเลขชนิดหนึ่งนะครับ นั่นคนก็เลยพยายามที่จะสร้าง machine ในการที่จะพยายามจะอ่านภาพนะเพราะว่ามันก็เป็นภาษาเดียวกันอยู่แล้วนะครับ พยายามจะให้ machine มันมาเข้าใจว่าภาพที่มองเห็นคืออะไรนะครับ น่าประหลาดที่ของที่มันดูง่ายดายมากๆสำหรับมนุษย์นะครับ แค่ลืมตามาก็มองเห็นแล้ว สามารถบอกได้แล้วว่าของคืออะไรนะครับ แต่กับ machine เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับ นี่ก็เป็น Dataset ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะสร้าง machine นะครับจะเห็นว่าเขาสร้างขึ้นมาถึง สิบสี่ ล้านรูปนะครับซึ่งทำโดยเฟเฟลีของที่ Stanford นะครับทำ Database ขนาดใหญ่ที่ชื่อว่า ImageNet นะครับ ImageNet เนี่ยก็เป็นแค่ Database นะตอนแรกก็ก็มีคนพยายามจะสร้างแบบจำลองเป็นโมเดลหลายชนิดเลย เพื่อจะมาดูว่าตัวไหนนะที่ดีที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่ได้รับความสนใจก็คือว่าในยุคสมัยที่ตั้งแต่ สองพันสิบสอง ที่ตัว AlexNet ที่เป็นตัว Deep Learning ได้เข้ามาเหยียบนะครับ competition นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าความสามารถนะครับในการลดข้อผิดพลาดนะครับ แกน y คือข้อผิดพลาดเนี่ย แกน x เนี่ยเป็นโมเดลชนิดต่างๆ ซึ่งทางขวาเนี่ยเป็นโมเดลใหม่ๆ แล้วก็ทางซ้ายนี่เป็นโมเดลโบราณนะครับ สีเขียวนี่คือ non deep learning แล้วก็สีฟ้าคือ deep learning นะครับ เห็นว่า deep learning เนี่ยมันลด error ได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ ถึงจุดที่ surpass human capability นะครับ ก็คือสีแดงนี่คือความสามารถที่มนุษย์ทำได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมัน surpass คือดีไปกว่า ความสามารถของมนุษย์ไปแล้วนะครับ ในเชิงของการ classify ตัวรูปนะครับ เอ่อสาเหตุที่ ImageNet เนี่ยเอ่อโทษสาเหตุที่เอ่อตัว convolutional neural net เนี่ยหรือว่าตัว deep learning เนี่ยได้รับความสนใจเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีอีกวงการหนึ่งก็คือวงการประสาทศาสตร์เนี่ยให้ความสนใจด้วยนะครับ ในการที่จะเอาองค์ความรู้เนี่ยมันก็เลยมีการหยิบยืมกันระหว่าง computational science กับเรื่องของ neuroscience อย่างสนุกสนานนะครับ ก็คือว่า ถ้าเราเปรียบเทียบตัว artificial neural net เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็นนะครับ ตัว brain เนี่ยมันก็จะมีสมองในส่วนของการมองเห็น ซึ่งถ้าเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องว่าองค์ประกอบย่อยของแต่ละ ส่วนหรือว่าองค์ประกอบของสมองเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความใกล้เคียงกับ artificial neural net หลายประการนะครับ ประการแรกก็คือว่า ในสมองของคนเราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า biological neuron ทำหน้าที่รวบรวมสัญญาณมา แต่ไม่ส่งออกทุกอย่าง นะรวบรวมจนกระทั่งถึงจุดที่ถึงขีดจุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีการส่งสัญญาณเป็น spiking เหมือนที่อาจารย์ลลิตาได้สอนเราไปแล้วนะครับ แนะนำให้กลับไปดูนะครับ session ห้า lecture สอง biological neuron นะครับหรือกระทั่งก่อนหน้านั้นนะครับ session ตั้งแต่ session หนึ่งมาเลยทีเดียวนะครับ เอ่อก็คือตัว neuron ที่ถูกสร้างมาใน artificial neural net เนี่ยมีลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็น non-linear function ด้วยนะครับ ก็คือว่าเมื่อรวบรวมข้อมูลมาแล้วเนี่ยจะไม่ส่งข้อมูลต่อทันที จะต้องเหมือนมี ขั้นอย่างเช่น สิ่งที่เราทำกันบ่อยๆตอนนี้ก็คือว่าถ้าค่าเกินศูนย์ถึงจะส่งไป ถ้าค่าไม่เกินศูนย์เนี่ยจะอมเอาไว้นะครับ ไม่ยอมส่งต่อนะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็น non-linear function นะครับ มี non-linear function หลายแบบมากๆนะครับ เราจะได้เรียนรู้ต่อไป แต่เอาเป็นว่า ลักษณะแล้วก็เหมือนทำ mathematical model ของตัว neuron เล็กๆนะครับ อันที่สองเราได้ฟังจากอาจารย์ทิพาแล้วว่าลักษณะของ brain ก็มีความเป็น receptive field มีความเป็น map นะครับ ก็คือว่าเซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ยก็จะแคร์ตำแหน่งบน โลกนี้แค่บริเวณแคบๆนะครับ ไอไอไอเดียเนี้ยก็มีการถูกหยิบยืมไปใช้ใน convolutional neural network เหมือนกัน ก็คือว่า เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า filter ที่ apply ไปในบริเวณเล็กๆนะครับ ยิ่ง layer ที่มันสูงขึ้นไปตัว receptive field ก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันระหว่างสมองมนุษย์แล้วก็สมองที่เป็น artificial นะครับนั้น concept ที่ สอง ที่คาบเกี่ยวกันก็คือเรื่อง receptive field นะครับ ใครอยากไปฟังเพิ่มเติมฟัง session ห้า lecture หนึ่ง อาจารย์อันติภานะครับ เลเวลที่ สาม ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเรียงตัวกันที่เป็นลำดับชั้นนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นที่มาของคำว่า layer หรือว่า deep neural net นะครับ ก็คือมีการ layer ที่มันมีการซ้อนกันหลาย ๆ ชั้นนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็เหมือนกับสัญญาณมีการลักษณะของ organization ของสมองมนุษย์เหมือนกันนะครับ ใครอยากฟังเพิ่มเติมก็แนะนำให้ฟังที่ session เจ็ด lecture สาม นะครับ Deep Supervised Learning อาจารย์อิทธิจะได้พูดถึงรายละเอียดของส่วนนี้อย่างละเอียดต่อไปนะครับ ผมขอพูดผ่านๆเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอาจารย์อิทธิพูดละเอียดอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้ไปฟังกันนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะ point out ก็คือว่าบทเรียนที่เราเรียนรู้ก่อนหน้านี้ทั้งเรื่อง neuron ก็ดี ทั้งเรื่อง receptive field ก็ดี ทั้งเรื่อง hierarchical organization ก็ดีนะครับ เป็นเรื่องที่เรารู้มาแล้วนะครับในในบทที่ผ่านๆมานะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็น concept ที่ปรากฏอยู่ใน artificial intelligence ด้วยไม่ว่าจะโดยการที่ independently เขาเกิดไปคิดขึ้นมาได้ หรือว่ามันมีความที่ หยิบยืมไอเดียกันก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าใน System สอง System นะครับ ถ้าจำได้ในบทที่เป็น Session ห้า ที่ผมพูดเรื่อง Modeling เนี่ยเออ Session หก ที่เราพูดถึงเรื่อง Modeling เนี่ย การที่ ระบบมันอาจจะพยายามจะแก้ปัญหาเดียวกันเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่มีความคล้ายคลึงกันนะแม้ว่า implementation level จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ algorithmic level อาจจะมีความคล้ายคลึงกันได้นะครับ ทีนี้นอกจากเหนือจาก Deep supervised learning ที่เป็น ลักษณะที่เป็น convolutional neural net ซึ่งเอามาใช้กับภาพแล้วเนี่ย ก็ยังมีลักษณะที่เป็น deep neural network ที่เอาไว้จัดการกับเรื่องของ สัญญาณที่มันมีความต่อเนื่องในเชิงเวลานะครับ ที่เราเรียกว่า recurrent neural net แต่ว่ามันมีหลายตระกูลมากละ มันมีสิ่งที่เป็น แอล เอส ที เอ็ม แล้วมีตัวที่เป็น transformer รุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ มีลักษณะที่จะมีบางส่วนที่คล้ายนะครับ จะมี paper ที่ชื่อ attention is all you need เนี่ยพูดถึงว่าการที่เราจะพยายามที่จะเรียนรู้สัญญาณที่มีความต่อเนื่องเนี่ยเราต้องรู้ว่าต้องมองที่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่งก็เป็น concept ที่มีการหยิบยืมจาก cognitive science เหมือนกันครับ ก็จะเห็นว่าการพยายามที่จะสร้างระบบที่มีความฉลาดเนี่ย มันก็มีความคาบเกี่ยวกับการทำงานของสมองอยู่บางส่วนอยู่แล้ว เพราะว่าสมองก็ถือว่าเป็น system ในรูปแบบนั้นนั่นแหละนะครับ นี่เราได้พูดถึง convolutional neural net แล้วนะครับ พูดถึง recurrent neural network แล้วนะครับ ซึ่งส่วนนั้นเป็นส่วนของ unsupervised เอ่อเป็นเป็นส่วนของ supervised learning ทั้งหมดนะครับ คือต้องมีคำตอบ supervised learning ครับ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเอ่อก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า unsupervised learning นะครับ ซึ่งอาจารย์ศิระเนี่ยจะได้มาเล่าให้เราฟังต่อไปนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นการที่จะหา pattern ที่ซ่อนอยู่นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีคำตอบก่อนนะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่ดีลกับเรื่องของสัญญาณสมองเนี่ย ตัวโลกเนี่ยนะครับ โลกโลกภายนอกของเราเนี่ย มีมิติที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ มีสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ มีสิ่งที่ bomb เข้ามาอยู่ในสมองของเรา มีทั้งการมองเห็น มีทั้งการได้ยิน มีทั้งการได้กลิ่น มีทั้งสัมผัส มีสิ่งที่เคลื่อนไหวไปมาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ สมองของเรามันเหมือนเป็นก้อนเต้าหู้ก้อนหนึ่งซึ่งมันมีเซลล์สมอง เอ่อที่มัน ทำงานได้มีข้อจำกัด มีขีดจำกัดนะครับ การที่เราจะสามารถ ดึงข้อมูลที่มีความหมายได้เนี่ย ก็แปลว่าเราเชื่อว่าข้อมูลมิติสูงๆนั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยมีมิติที่สำคัญที่เราสนใจเนี่ยไม่กี่อย่างนะครับ ความสามารถในการที่จะลดทอนมิติลงมาหรือว่า dimensionality reduction เนี่ยถือว่าเป็นคุณสมบัติอันหนึ่งของสมองเลยนะครับนั่นจะเห็นว่าใน machine learning เขาใช้ supervised เอ่อ learning เพื่อจะหาคำตอบนะครับ unsupervised learning เพื่อจะลดมิติของข้อมูลเนี่ยความจริงแล้วสมองเนี่ยด้วยตัวของมันเองก็ถือว่าเป็น system ที่มีหน้าที่ที่จะต้องลดมิติของข้อมูลอยู่แล้วนะครับนั้นตามไปฟังอาจารย์ศิระพูดถึงเรื่องเทคนิคของเรื่อง unsupervised learning และมุมมองที่อาจารย์ใช้นะครับ ต่อข้อมูลของอาจารย์ครับ นั้นในสมองเนี่ยเราต่อให้เรามี neuron เหมือนเป็นหลายๆล้านเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแต่ละ neuron เนี่ยจะทำงานโดยปราศจากความความสัมพันธ์เชื่อมต่อนะครับ จริงๆมันมี neuron สามตัวเราจะบอกได้ว่ามี สาม มิติก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเราเจอ neuron เนี่ยเราจะมักจะเจอว่า neuron สองตัวเนี่ยมันมักจะทำงานไปในทิศทางเดียวกัน เช่นแกน x เนี่ยเป็น neuron ตัวสีส้มนะครับ แกน y จะเป็น neuron ตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับ ตัวสัญญาณของ neuron สองอันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะครับ อาจจะมีความเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันก็ไปด้วยกันนั่นแหละ เหมือนกับว่ามิติของข้อมูลมันไม่ได้มีสองมิตินะมันมีมิติเดียวอะไรทำนองนั้นในกรณีนี้นะครับ นี่ก็คือ ลักษณะของ neuron ที่สมมติว่าเราฟังมาเยอะละเรื่องของการ รับรู้นะครับ ในการเคลื่อนเคลื่อนที่นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ การเคลื่อนที่นี่ก็มี neuron จำนวนมากเลยในสมองส่วนของการควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับ คนก็ไปใช้เทคนิคของการลดมิติก็พบว่ามันเหมือนเป็น neuron เนี่ยมันเคลื่อนที่ไปจากจุดนะฮะใน state หนึ่งนะครับ ไปสู่ state อีก state หนึ่งซึ่งเตรียมพร้อมที่จะ มี action นะครับ อาจจะเป็น state ของการพัก แต่พอลิงเนี่ยได้สัญญาณว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมเตรียมตัวนะ มันจะเหมือนว่า neuron เนี่ยมันจะมีการทำงานเคลื่อนตัวไปอยู่ใน high dimensional state อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมือนตำแหน่งเนี่ยมันพร้อมที่จะลง slider ไปแบบว่าข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ เป็น state ที่พร้อมที่จะเกิดมี action นะครับ แต่ใน resting อาจจะ ในช่วงพักอาจจะห่างไกล พอได้สัญญาณเตรียมปุ๊บก็ขึ้นไปรอบนยอดเขาแล้วก็ไหลลงมาอะไรทำนองนี้นะครับ นั้นก็ ในถ้าเรามองในมุมของข้อมูลที่สมองพยายามที่จะจัดการเนี่ย ก็ถือว่าการที่เราพยายามจะลดลดทอนมิติของข้อมูลลงมาให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโจทย์อันหนึ่งของทางวงการประสาทศาสตร์ แล้วก็วงการ Data Science โดยภาพรวมนะครับ อีกแง่มุมของการเอ่อ learning ก็คือคือสิ่งที่เรียกว่า reinforcement learning นะครับ reinforcement learning เนี่ยบางคนน่าจะเคยได้ยินจากข่าวที่โด่งดังของบริษัทที่ชื่อ Google DeepMind นะครับ บริษัทนี้ก็ใช้คอนเซปต์ของเรื่อง reinforcement learning เนี่ยเข้ามาสร้างระบบที่มีความสามารถในการที่จะเรียนรู้ในการเล่นเกมเกมโกะนะครับ ซึ่งถือว่ายากยิ่งกว่าการเล่นหมากรุกหลายเท่า แล้วก็เอาชนะแชมป์โลกไปได้นะครับ จริงๆตัวทีมของ DeepMind เนี่ยประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในวงการ neuroscience จำนวนมากนะครับ รวมทั้งเดนิสนี่ด้วยนะครับ ก็เป็น คนที่ออกมาจากวงการ neuroscience เคยทำงานเรื่อง reinforcement learning ในสมองของสัตว์มาก่อนนะครับ แล้วก็เลยมาทำที่ Google DeepMind เนี่ยได้เอาความรู้มาพัฒนาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราพูดถึง reinforcement learning เนี่ยจริงๆมันกลับไปไกลมากนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ Ivan Pavlov ก็คือคนที่ตั้งข้อสังเกตว่า ในพฤติกรรมของสุนัขนะครับว่า เวลาที่เขาสุนัขเนี่ยถ้าเขาเดินผ่านแล้วได้ยินเสียงตัว กุญแจมันกระทบกันอยู่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยสุนัขก็จะไม่ได้สนใจอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราให้อาหารสุนัขเนี่ยก็จะพบว่าสุนัขเนี่ยก็จะมีน้ำ น้ำลายไหลนะครับเพื่อตอบสนองกับอาหาร แต่ทุกครั้งคนที่เดินไปให้อาหารเนี่ยมีไอ้กุญแจในกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปด้วยนะครับวันหลังเนี่ยเดินผ่านแค่มีเสียงกุ้งกิ้งเนี่ยหมาก็อาจจะมีน้ำลายไหลได้ประหนึ่งว่าหมาเนี่ยมีความสามารถในการจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมีไอ้อีเวนต์นี้เกิดขึ้นเนี่ยอีเวนต์อีกอันนึงจะเกิดขึ้นด้วยก็คือเมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงกุ้งกิ้งเนี่ยเดี๋ยวอาหารจะมาเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ได้ยินเสียงกุ้งกิ้งปุ๊บน้ำลายไหลรอได้เลยอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้นะฮะ ซึ่งการทดลองเนี่ยก็สามารถไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปปรับนะฮะตอนหลังๆเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็มาปรับใช้นะเป็นการทดลองในลิงนะครับ ก็ให้ลิงเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับว่า เอ่อต้องเฝ้ารอว่าต้องให้กดปุ่มเสร็จแล้วก็ประตูก็จะเปิดแล้วก็จะคาดหวังว่าจะมีอาหารให้เขากินหรือเปล่านะครับ เขาก็ไปศึกษาของเซลล์ในสมองว่าเนี่ยเวลาที่ลิงมาเรียนรู้ที่จะรอคอย ความคาดหวังที่จะมี รางวัลมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาก็พบว่ามีเซลล์ที่เป็นกลุ่มเซลล์ที่อยู่ในสมอง ที่หลั่งสารที่ชื่อว่าโดปามีนนะครับ สารโดปามีนเนี่ยเดี๋ยวเราดูรูปบนกันนะครับดูรูปบนเนี่ยก็คือประมาณว่า เอ่อแกนแกน x ในแนวราบนี่คือเวลาเวลาผ่านไปนะครับ บาร์ที่เป็นสีดำๆเนี่ยคือเหมือนเป็นการทำงานของเซลล์สมองก็จะเห็นว่าเวลาผ่านไปยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะเซลล์สมองก็ทำงานอยู่ในระดับหนึ่ง พอตัว R มาตัว R คือ อาหารมา ก็จะเกิดการทำงานเพิ่มขึ้นของตัวเซลล์โดปามีนนะครับ คนโอ้โหโดปามีนคือรางวัลใช่ไหมคนก็คิดว่าโดปามีนคือรางวัลโดปามีนคือความรัก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคือรางวัลที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาพบว่าถ้าเกิด ให้ลิงเนี่ยเรียนรู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณอะไรสักอย่างนึงนำมาก่อนก่อนที่รางวัลจริงจะมานะก็พบว่าคราวนี้เนี่ยตอนที่รางวัลจริงมาตัว R นะครับแถวสองเนี่ยนะครับตัว R มาเนี่ยโดปามีนไม่หลั่งนะมันไปหลั่งตั้งแต่ตอนที่ ซี เอส มา ซี เอส ก็คือตัวสัญญาณที่บอกว่าเดี๋ยวรางวัลจะมาถ้าเปรียบเทียบกับสุนัขก็คือเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้ง หมายความว่าเมื่อเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ย ให้ได้ยินแค่เสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งเนี่ยโดปามีนหลั่งแล้ว นะยังไม่ทันที่จะมีรางวัลเลยโดปามีนหลั่งแล้วเอ๊ะแสดงว่าโดปามีนไม่ใช่สัญญาณของรางวัลนะไม่ใช่สัญญาณของ reward แต่เป็นสัญญาณของความคาดหวังที่จะได้รางวัล นะ เป็นสัญญาณของความคาดหวังมากกว่านะครับ นั่นจะเห็นว่า มีกรณีที่พิเศษก็คือว่าถ้าเราสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วเกิดอาหารไม่มาโดปามีนจะเป็นยังไงก็พบว่าโดปามีนจะหลั่งขึ้นมาเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาหารจะมาแต่พออาหารไม่มาเนี่ยเกิด suppression คือเกิดการยับยั้งของโดปามีน คือโดปามีนผิดหวัง นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดเอาความรู้เอาสิ่งเหล่านี้มารวมกันก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดปามีน neuron ที่อยู่ในสมองของลิงเนี่ยหรือจริงกระทั่งในสมองของคนเนี่ย เป็นสิ่งส่วนที่ทำหน้าที่คาดหวัง และถ้ามันผิดจากความคาดหวังมันก็จะเปลี่ยนแปลงนะไม่ว่ามันจะมีของที่มาโดยที่ไม่ทันคาดหวังหรือคาดหวังว่าจะมาแต่ไม่มานะครับโดปามีนก็จะหลั่งนี่ก็คือ องค์ความรู้นะมาเอาใหม่นะก็คือว่าในสุนัขนะเรารู้ว่า สัตว์มีความสามารถในการที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ นะเมื่อมันได้รางวัลแล้วมันก็เรียนรู้ว่าเดี๋ยวสิ่งที่จะได้รางวัลเดี๋ยวมันจะเฝ้ารอนะครับ การที่มันไปปรากฏอยู่ในเซลล์สมองเนี่ยคำว่ามีเซลล์สมองที่มีพฤติกรรมเหมือนกับสัตว์เนี่ยก็แสดงว่าเป็นไปได้ว่าไอ้ตัวสัญญาณเนี่ยมันจะ drive พฤติกรรมนั้น จริงๆมันมีเรื่องที่แบบว่าถ้าเอาโดปามีนออกนะ motivation จะลดลงหรือถ้ามีโดปามีนเพิ่มขึ้นก็จะมี motivation มากล้นเกินไปเช่นมีลักษณะอาการที่ย้ำคิดย้ำทำอะไรเงี้ยเป็นตัวบอกจริงๆว่าไอ้ตัว neuron ที่หลั่งโดปามีนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระบบของการได้รับรางวัลนะโดยเฉพาะเรื่องของการคาดหวังที่จะได้รางวัลนะ อันนี้คือใน จิตวิทยาก็ศึกษาหมาใช่ไหมใน neuroscientist ก็ศึกษาเซลล์นะครับ ในคนที่ศึกษาระบบ ที่พยายามจะสร้างระบบที่มีความฉลาดนะครับอย่าง computer scientist เนี่ย scientist เนี่ยเขาก็ศึกษาว่าถ้าเขาสร้างระบบขึ้นมาให้มันมีตัว agent นะครับที่เรียนรู้ environment แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้เพื่อจะ maximize reward นะครับวิธีคิดแบบหนึ่งที่คิดง่ายๆเนี่ยก็คือว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นการสร้างตัวตัวละครในเกมที่มีความสามารถในการเรียนรู้ที่มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับคิดอย่างนั้นก็ได้นะครับสร้างกฎ environment มาหนึ่งแล้วก็ให้ agent เนี่ยพยายามจะ explore environment แล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับคิดแบบ ก็คือ ตัวของ agent เนี่ยก็ต้องเรียนรู้ค่าคุณค่าของ state ต่างๆที่อยู่ในเกมนั้นนะครับแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวไปอยู่ในตำแหน่งที่จะได้รางวัลใช่ไหมตอนแรกก็อาจจะยังไม่รู้ว่าตรงไหนจะได้รางวัลเรียนรู้ไปเรื่อยก็จะเริ่มมี map ของ value เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ในด่านนะแล้วก็รู้ว่าตัวเองควรจะไปเดินไปที่ตรงไหน นะฮะอันนี้คือเป็นกระบวนการวิธีการทาง Computer Science นะครับซึ่งใช้วิธีหลักการคล้ายๆกับการที่จะทำไอ้ตัว reinforcement learning เนี่ยแหละแต่เขาพบว่าไอ้สมการนะครับนี่เราผมจะไม่ขอลงรายละเอียดนะแต่เป็นสมการของการที่จะบอกว่า value ที่เรารู้นะครับเกิดจาก value เดิมที่เราเคยรับรู้บวกกับความที่ผิดจากความคาดหวังจะได้อัปเดต value ของตำแหน่งนั้นนะครับซึ่งไอ้ความผิดจากความคาดหวังก็คือไอ้รางวัลที่ได้ลบด้วยความคาดหวังเนี่ยแหละ ซึ่งในความคาดหวังอ่ะก็คือ value ของ state ต่อไปเมื่อเทียบกับ state ปัจจุบันนะครับก็จะทำเป็นวงวงจรแบบนี้ ไอ้สมการนี้เรียกว่า temporal difference equation เนี่ยนะครับ learning temporal difference learning เนี่ยนะครับ มันเป็นกระบวนการที่เอามาใช้อธิบายโดปามีน neuron ได้ดีเลยนะครับ นั่นก็เรียกได้ว่าไอ้กระบวนการของการเรียนรู้ของ agent ใน environment เนี่ย มันทำให้เกิดสมการที่มีตัวแปรก็คือมีเรื่องของ reward มีเรื่องของ value แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า reward prediction error นะครับก็คือ reward ลบลบ expectation ถ้าเราเอาไอ้สมการนั้นมาเรียนรู้พฤติกรรมของ neuron ก็จะพบว่ามันมีการที่ พฤติกรรมลักษณะของตัวพารามิเตอร์เนี่ยเปลี่ยนแปลงคล้ายๆกับ dopaminergic neuron เลย เหมือนกับว่า dopaminergic neuron เนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของการที่จะเป็นพารามิเตอร์ที่ชื่อ reward prediction error ครับ กล่าวโดยสั้นก็คือว่าวงการสามวงการเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ ทำงานเกี่ยวข้องกัน ก็คือ คุณพาฟลอฟที่ไปศึกษาสุนัข แล้วก็ computer scientist ที่ทำตัว agent ที่จะเรียนรู้ environment แล้วก็ neuroscientist ที่ศึกษาโดปามีนเนี่ยมันมาเกี่ยวโยงกัน ผ่านสมการคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า temporal difference learning เนี่ยครับ เป็นตัวผูกโยงเรื่องราวทั้งเรื่องในสุนัข แล้วก็เรื่องใน ลิง แล้วก็เรื่องของ artificial intelligence ได้อย่างสวยงามนะครับ ถือว่าเป็น หนึ่งในไม่กี่ topic ซึ่ง มีการผูกรวมกันข้ามศาสตร์ได้อย่างงดงามมากนะครับ ทีนี้ไอตัว reinforcement learning เนี่ยก็ถูกนำไปใช้ เพื่อจะสร้างในตัว ตัว ลองดูว่าจะมีระบบ ปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถเล่นเกมได้เหมือนคนเลยไหมว่า เล่นเกมอาตารินะครับ อยากให้ทุกคนลองไปดูว่าไอตัวเกมอาตาริเนี่ยมันมีหลายเกมมากนะแกน Y นี่คือเกมเนี่ยเกมอาตารินะครับ แล้วก็ไอตัว reinforcement learning ของ Google DeepMind เนี่ยก็ฝึกเล่นเกมนะครับตอนแรกก็จะเล่นห่วยมากเลย เช่นเกมที่เป็นเกมพองนะครับ ก็คือเป็นแท่นอันหนึ่งที่มันต้องคอยรับลูกที่มันตกลงมา แล้วก็พยายามจะยิงให้คะแนนนะครับ ผมไม่มีเวลาที่จะโชว์วิดีโอ อยากแนะนำให้ทุกคน pause แล้วก็ไปดูวิดีโอนี้นะครับ ไป search ดูเรื่องของเกมพองอาตารินะครับ Google DeepMind ก็จะเจอวิดีโอนี้เลยนะครับ ซึ่งบทของ Reinforcement Learning เนี่ย อาจารย์ทิติพัฒน์จะมาพูดให้ฟังเพิ่มเติมอีกนะครับ ใน session เจ็ด Lecture สี่ นะครับ ลองฟังเรื่องของ Reinforcement Learning ได้นะครับ วิดีโออีกอันนึงที่ผมชอบมากนะครับ แนะนำให้ไปดูก็คือว่าเขาก็พยายามที่จะไปลองดูว่าถ้าสร้างสถานการณ์จำลอง แล้วก็พยายามบังคับให้ตัวไอตัว agent เนี่ยเรียนรู้ที่จะเดินนะครับ สมมุติว่ามีร่างกายคล้ายๆกับเป็น baby เลย แต่ยังเดินไม่เป็นเนี่ย ต้องทำยังไงให้มันเรียนรู้ที่จะเดิน แล้วมันจะเดินสองขาไหมหรือมันจะเดินสี่ขาหรือมันจะคลาน ปัจจัยอะไรที่ทำให้เอ่อ baby เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะเดินสองขา หรือว่าถูกผลักดันให้เดินสองขานะครับ ก็ลองไปดูวิดีโอนี้นะครับ เอ ไอ learns to walk นะครับ Deep Reinforcement Learning ก็เป็นวิดีโอที่สนุกสนานนะครับ ดูสนุกสนุก อ่ะ นอกจากตัว supervised learning unsupervised learning ครับ reinforcement learning นะครับ ปัจจุบันก็มีเทรนด์อันหนึ่งที่มาแรงมากที่เรามีข้อมูลมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามี large language model นะครับ ซึ่งเราจะได้รับเกียรติจากอาจารย์อรรถพลนะครับ ธนงรัตนฤทธิ์ ในมาพูดให้เราฟังใน session เจ็ด lecture หก นะครับ พูดถึง language model แต่เนื่องจากอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่เคย ศึกษาทางด้านประสาทศาสตร์มาก่อนนะครับ เคยอยู่ใน เคยศึกษาเรื่อง neuroscience มาก่อนนะครับ ตอนนี้อาจารย์มาเป็นอาจารย์อักษรแล้วก็ทำเรื่อง natural language processing นะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่ ตรงเป๊ะเลยที่จะมาคุยให้ให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่อง language model นะครับ โดยที่มองในมุมมองของโมเดลที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก ตอนสมัยก่อนมาจนถึงปัจจุบันนะครับ จะไม่ได้พูดถึงเรื่อง ChatGPT อย่างเดียว จะพูดถึงโมเดลหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ แล้วก็โชคดีที่อาจารย์จะมาเล่าให้เราฟังนะครับ สรุปในบทที่จะได้ฟังต่อ ๆ ไปนะครับ ใน session นี้นะครับ ก็จะเป็นประกอบไปด้วยทั้ง supervised deep learning นะครับ อาจารย์อิทธินะครับ reinforcement learning อาจารย์ทิติพัฒน์ unsupervised learning อาจารย์ศิระนะครับ language model อาจารย์อรรถพลนะครับ เอามาประกอบกันเป็นจักรวาลก็คือเป็นประมาณเป็นสไลด์นี้นะครับ มีทั้งส่วนของ supervised learning unsupervised learning reinforcement learning นะครับ มีประเภทนะครับแยกไปแล้วก็มี use case ที่แตกไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้ในมุมของ neuroscience เนี่ย การที่เราทำ เอ ไอ ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเออเราไปทำ เอ ไอ แล้วจะได้ไปใช้งานต่างๆนะครับ คนเนี่ยใช้ deep learning เนี่ยกลับมาศึกษาสมองครับ ซึ่งเป็นความประหลาดที่น่าสนใจมากก็คือว่าคนก็คิดว่าเออแล้วถ้ามันเป็นโมเดลชนิดหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาโมเดลเนี่ยมาทำความเข้าใจสมองได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งมีวิธีการน่าสนใจหลายอย่างมากนะครับ ในโอกาสหน้าเนี่ยผมอาจจะมีมีเวลามาเล่าให้ฟังว่าเราเอาไอ้โมเดล เอ ไอ เนี่ยมาศึกษาเป็นตัวแทนของสมองได้ยังไง คือแทนที่เราจะไปศึกษาสมองคนเรามาศึกษา เอ ไอ เนี่ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับสมองคนบ้าง นี่มันวิ่งกลับมาย้อนกลับมาอีกนะครับ แต่ว่าไอ้เนื่องจากโมเดลเนี่ยมันมีความเป็นลักษณะที่เป็น black box นะครับ นั่นจริงก็ มันก็เป็น system ที่ไม่ได้ศึกษาโดยง่ายนะครับ นี่ก็มีคนที่เขียน paper ที่บอกว่า if deep learning is the answer นะครับ แล้วแต่คำถามคืออะไรกันแน่นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถามคำถามได้ยากเหมือนกันนะครับ ใครสนใจก็ไป ลองอ่าน paper นี้ดูนะครับ อะล่ะ นี่ก็ดูเหมือนกับว่า เอ้ย เราได้ตัว Deep Neural Network แล้วทำงานมีประสิทธิภาพ surpass human level ไปแล้วเนี่ยนะครับ คือสามารถแยกแยะนู่นนี่นั้นได้ ตกลงเราจบแล้วไหมเนี่ย เราได้สมองมาแล้วจริงไหมนะครับ จริงก็อยากจะบอกว่าก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ จริงสมองในส่วนที่เรา ทำงานที่ได้ คำชื่นชมมากๆตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของตัว ซี เอ็น เอ็น ที่ดูรูปภาพนะครับ แล้วก็ Large Language Model ซึ่งสามารถถามตอบได้นะครับ แต่ว่าทั้งสอง system เนี่ยก็ยังห่างไกลจากความสามารถมนุษย์ซึ่งยังมีอีกหลากหลายด้านนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมว่า Large Language Model อาจจะต้องไปพัฒนาเพิ่มเพื่อจะมาดูภาพไอ้ตัวดูภาพก็ยังไม่เกี่ยวกับ Large Language Model นะครับ ในอนาคตคนก็พยายามจะเอามารวมกัน แต่ถึงขนาดนั้นเนี่ยในสมองมนุษย์เนี่ยสามารถทำทั้งหมดนี้ได้โดยที่ใช้กินไฟเท่ากับหลอดไฟในตู้เย็นนะครับ ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมาก แต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยในขณะที่มันตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนะครับ เช่น ข้อเท็จจริงภาพนี้คือภาพเรือนะครับ เขาก็ตอบภาพเรือได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอาจุดสีขาวไปวางไว้บนภาพในแค่เพียงจุดเดียวนะครับ เขาสามารถตอบผิดไปเป็นอันอื่นได้เลยนะครับ เรียกว่า one pixel attack ปัจจุบันนะครับ ปัญหา one pixel attack เนี่ยได้รับการแก้ไขไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่อาจจะไม่ใช่เป็นตัวที่บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้ ซี เอ็น เอ็น ตัว convolutional neural net เนี่ย มันทำไม่ได้ไม่ได้โดนหลอกด้วยสิ่งนี้แล้ว แต่ผมอยากจะใช้เป็นตัวอย่างเฉยๆว่า มันจะมีวิธีทดสอบอีกมากมายนะครับ เป็นด่านอีกมากมายที่จะพิสูจน์ว่า artificial neural net เนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างจากสมองมนุษย์แล้วหรือยังนะครับ อย่างตัว Large Language Model ก็คนก็พูดถึงกันมากว่ามันมี intelligence แล้วนะครับ ก็อยากให้ไปอ่านมุมมองที่มาจากด้านอื่นๆบ้างนะครับ เช่น professor Noam Chomsky ก็ได้พูดถึงว่าเรายังเราใกล้เคียงกับเรื่องความฉลาดแล้วหรือยังครับใน ChatGPT เป็นต้นนะครับ แล้วใครที่สนใจเรื่องนี้ผมก็แนะนำหนังสือของคุณ Brian Christian นะครับ ชื่อ The Alignment Problem กับ The Most Human Human นะครับ เขาถามคำถามเนี่ยตั้งโจทย์ไปตั้งแต่โจทย์ที่ว่าเราจะเอ่อไอตัว artificial intelligence เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วเราควรจะมีปฏิสัมพันธ์กับมันยังไง ไปจนถึงขั้นที่ว่าแล้วเราควรจะสอนมันยังไง แล้วถ้าเราจะสอนเราต้องรู้อะไร แล้วเรารู้แล้วหรือยังว่าเราอยากได้อะไรในฐานะมนุษย์นะครับ นั้นเออเป็นเป็นหนังสือสองเล่มที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ มันทำให้เราถึงจะไม่ได้ต้องเข้าใจสมองซะทีเดียวเนี่ย แต่มันทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเราเองในฐานะมนุษย์ ว่าการมาถึงของ artificial intelligence เนี่ย มันทำให้เราถามคำถามอะไรได้บ้างนะครับ ว่าเราควรจะมีปฏิสัมพันธ์ หรือเราเราควรจะคิดยังไงกับเรื่องของว่าอะไรคือความชาญฉลาดนะครับเอาล่ะก็พอเป็นน้ำจิ้มแค่นี้นะครับนี้ก็ถือว่าพาทัวร์เนาะคงไม่ได้ลงรายละเอียด แล้วก็ต้องยอมรับว่าเนื้อหาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเนื้อหาที่วงการของการเปรียบเทียบของของสองอย่างนี้ยังถือว่าใหม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ ถ้าไปฟังของปีหน้าหรือว่าปีต่อไปก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ว่าก็อยากจะให้เห็นมุมมองแล้วกัน ว่าในประวัติศาสตร์ในอดีตมันเปลี่ยนแปลงมาเป็นยังไงนะครับ แล้วเรื่องของอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าเราอยากจะสิ่งที่อยากให้ได้มากที่สุดก็คือมุมมองหรือว่าความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการ approach ในเรื่องของการทำความเข้าใจระบบของสมองที่มีความคาบเกี่ยวกับวิชาที่เป็น computational biology computational science นะครับ ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวไปตามติดตามชมวิดีโอของอาจารย์ท่านต่อๆไปได้เลยนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนฮะสวัสดีนะครับ